สวัสดีครับ ผมนายพีรวิทย์ สะอาดดี ชั้น ม สี่ทับหนึ่ง เลขที่เก้า วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง มงคลสูตรคำฉันท์และมงคลสูตรข้อที่เก้า เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ ความเป็นมาของมงคลสูตรคำฉันท์ มงคลสูตรคำฉันท์เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีมาจากมงคลสูตรตันตปิฎก ขุททกนิกาย หมวดขุททกปาฐะ ซึ่งว่าด้วยมงคลหรือธรรมที่นำมาซึ่งความเจริญ สามสิบแปด ประการ หรือเรียกว่าอุดมมงคล หมายถึงมงคลอันสูงสุด มงคลสูตรเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระอานนท์ ณ เชตวัน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แสดงให้เทวดาฟังแล้วครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องนี้ขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เพื่อจัดพิมพ์พระราชทานในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประวัติผู้แต่งมงคลสูตรคำฉันท์คือ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ และพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ หก แห่งพระบรมราชจักรี เรื่องย่อมงคลสูตรคำฉันท์ เนื้อเรื่องเริ่มจากการกล่าวถึงความสงสัยของมนุษย์และเทพเจ้าที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันเรื่องมงคลจึงร่วมกันไปทูลถามพระพุทธเจ้าให้พระองค์ทรงชี้แจง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความเจริญไม่ได้เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่เกิดจากความดีที่ทำด้วยตนเอง และทรงแจกแจง สามสิบแปด ประการ ไล่ตั้งแต่พฤติกรรมพื้นฐาน เช่น ไม่คบคนพาล คบบัณฑิต การศึกษา ความกตัญญู ความอดทน ความไม่ประมาท รวมถึงมงคลที่เกี่ยวกับจิตใจระดับสูง เช่น ความสงบ ความผ่องใส และการหลุดพ้นจากกิเลส ใจความสำคัญก็คือ มงคลเกิดจากพัฒนาชีวิตอย่างต่อเนื่องทางความคิดและการกระทำและธรรมะในใจ วิเคราะห์คุณค่าของมงคลสูตรข้อที่เก้า มงคลข้อที่เก้าคือ วินโยจะสุสิกขิโต หมายความว่าเป็นผู้มีวินัยที่ฝึกฝนดีแล้ว คุณค่าของมงคลข้อนี้แบ่งเป็นสามด้านสำคัญ หนึ่ง ด้านตนเอง คือวินัยช่วยให้เราจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้น เช่น การแบ่งเวลา การทำงานให้เสร็จตรงตามกำหนด และการควบคุมตัวเอง ไม่ให้ทำสิ่งที่เป็นโทษต่ออนาคต เมื่อมีวินัยเราจะพัฒนาตัวเองได้เร็วกว่าขึ้น สอง ด้านสังคม หากสมาชิกในสังคมมีวินัย เคารพกฎเกณฑ์และรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง สังคมจะสงบไม่วุ่นวายและลดความขัดแย้งได้มาก วินัยจึงเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติ สาม ด้านอนาคต วินัยเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิต ถ้าเราฝึกวินัยตั้งแต่ตอนนี้ ในอนาคตเราเราจะสามารถวางแผนชีวิตได้มั่นคง การนำมงคลสูตรข้อที่เก้าไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ตั้งเวลาอ่านหนังสือให้เป็นประจำ มาโรงเรียนให้ตรงเวลา ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จก่อนกำหนด ควบคุมเวลาเล่นโทรศัพท์ไม่ให้กระทบต่อการเรียน เตรียมของใช้เรียนล่วงหน้าไม่ปล่อยให้เร่งรีบตอนเช้า พอทำต่อเนื่องผมรู้สึกว่าชีวิตมีความเป็นระเบียบมากขึ้นและสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเห็นผลอย่างเห็นผลถึงเพื่อนๆ แต่ละคนมีมงคลที่ชอบต่างกัน เช่น ความกตัญญูหรือความไม่ประมาท แต่ผมคิดว่าวินัยคือรากฐานของทุกอย่าง สรุปก็คือมงคลสูตรข้อที่เก้า วินโยจะสุสิกขิโต สอนเราว่าวินัยคือพื้นฐานของความสำคัญ และความสำเร็จความเจริญในชีวิต ถ้าเราฝึกวินัยตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะในด้านการเรียน ด้านการทำงาน หรือการใช้ชีวิต อนาคตของเราจะมั่นคง ไม่มีคุณค่าและนำไปสู่ความเจริญอย่างแท้จริง ขอบคุณครับที่รับชม